เอาละครับผมสวัสดีนี่คือเดมอน มันเป็นไวรัส ตอนนี้เราก็อยู่กับเกม Resident Evil Revelation ตอนนี้เรา ตี 3อยู่ในอะไรวะ เราอยู่ในชั้นใต้ดินของเรือ เอ้ยไม่ใช่ชั้นใต้ดินเดี๋ยวว่าเขาเรียกว่าอะไรวะชั้นท้องเรือปะไม่รู้เลยผมจะพูดไง ไม่ ปิดเทอมแล้วโอ้โหงานเข้าเพียบเลยเขาบอก
We need to stop the virus from getting out.
เราจะต้อง ป้องกันไวรัสไม่ให้ออกไปข้าง
I know.
นอก
Control system must be in the lab.
ฉันรู้แต่อะไรวะ control system อยู่ในแลบอ้าว
Chris!
คริสมึงโดนอะไรของมึงวะ อ๋อแล้วมึงเอาเครื่องสแกน โอ้โห อันนี้จะเป็นเลเซอร์นะฮะอย่า มันจะมองไม่เห็นด้วยตาเปล่าแล้วมึงจะเล็งอีกนานไหมเนี่ย เราต้องใช้เครื่องสแกนเพื่อจะเช็คเราต้องระวังไว้ ถ้าโดนช็อตนี่เสีย HP นะขอบอก แม่งปิดเทอมนี่โอ้โหนึกว่าจะได้นอนสบาย ที่ไหนได้ต้องไปทำงาน โอ้โหสั่งเอางานเนี่ย มาตอนนี้เราก็สลับเลเซอร์ได้แล้วผมว่าพอรู้มามั่งนะไม่ได้เล่นนานแล้วลืมแล้วเอ้ยเดี๋ยวเช็คก่อนนะหน้าไม่ได้แดกครับ เราลงมาทางนี้ก่อน ไป กดปุ่ม ไปตอนนี้เราปิดเลเซอร์หมดแล้วคริสมันก็เข้ามาได้ <laughs> เมื่อกี้โง่ใช่ไหม นั่นแหละ ไป อะไรวะ it won't open มันเปิดไม่ได้เราต้องเดี๋ยวไปเช็คก่อนตรงนั้นเลเซอร์ไม่มีแล้วเราก็เลย เราก็ต้องไป กินลูกอมก่อน เฮ้ย ช่วงนี้ อะไรวะเนี่ย มันถูกล็อกอ๋อต้องสแกนลายนิ้วมือก่อนอ๋อจำได้ ต้องสแกนลายนิ้วมืออีกนานไหมเนี่ยเสร็จยังเสร็จแล้ว Now we getting somewhere ตอนนี้เราจะไปบางที่ อ๋อที่นี้ อ่ะ What เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ กลับมาแล้วเมื่อกี้ไปขายลูกอมมา แม่ง ต้องขายอะเพราะว่าอะไรวะเสียงแม่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งเต็มปากโอ้พูดแล้วคนดูรำคาญ อีกอย่างพูดไม่ค่อยถนัดอ้าวได้มาชิ้นกัน ammo case กูจะกระแดะอ่านทำไมวะ clean herb เต็มแล้วเพิ่มได้ปะไม่ได้ช่างมันเถอะ ไปทีนี้เราต้องไปตรงจุดที่มันกำหนดไว้ ว้า ทางไหนวะเนี่ย โอ้ยห้องนี้ไม่ค่อยน่าไว้วางใจ เอ๊ะอะไรวะเปิดได้ปะ โอ้เปิดได้ด้วยเฮ้ย แม่งน่ากลัววะ เฮ้ยตรงนี้เอ้ยใครแม่งทักเฟซมาวะเดี๋ยวแป๊บนึงขอไปดู Facebook ก่อน หยิบโทรศัพท์มาดูเฟซก่อนแป๊บนึง อ๋อเรื่องของคนอื่นไป นึกว่าทักมาที่ไหนได้มันแท็ก ไอ้พวกแท็กนี่แม่งก็แท็กเหลือเกินเอ้าไอ้เหี้ยนี่แม่งฟื้นได้สัส เออ reload กูไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับพวกแม่งกูแม่งก็ยังจะมาแท็กแม่ง นะเสียเวลาทำมาหากิน นะฝากบอกด้วยแท็กอะไรต้องมีหน้ากูอยู่ในนั้นด้วยนะขอบอก ไปกูจะบ่นอะไรกูวะเนี่ย ไปไอ้นี่เปิดได้ปะ โอ้ไอ้นี่ฟื้นได้ปะไม่ได้ฟื้นไม่ได้ก็ช่างมัน แถวนี้มันจะมีของอยู่ คืออะไร อ๋อนั่นไง เก้าอี้ ได้แมกนัม สามนัด ใช่ไหม นี่ไงห้องแลบเนี่ย ไปเดี๋ยวก่อนอื่นเราขอ
This is the lab's control system.
คิดว่านี่เป็น lab control system ใช่ไหมโอ้พูดทีลิ้นแทบพันกัน
Does it work?
แล้วมันยังใช้งานได้อยู่ใช่ไหม
We need a passcode to activate the neutralizer.
เราต้องใช้ passcode เพื่อเปิดการใช้งาน
Okay, I'll sweep the lab, see what I can find.
โอเคเดี๋ยวฉันจะเข้าไปใน lab เพื่อหาใน สิ่งที่ฉันต้องหา
Some time to figure out these controls.
แล้วฉันต้องการเวลาที่จะควบคุมมันก่อนนะ ก็แปลว่าไอ้คิดมัน ก็จะต้องอยู่ในเนี่ยปล่อยให้กูเข้าไปบุกกับปีเอ้ย เราได้ narrow narrow คืออะไร แล้วก็ reloader narrow เอ้าได้แมกนัมมาตอนไหนอ๋อ part ที่แล้วไงจำได้ narrow เพื่อให้ลูกซองอะไรวะลดการกระจายของลูกซองเหรอไม่ค่อยชอบ อะไรเนี่ยทำให้ศัตรูโกรธไม่ reloader เพิ่ม อะไรความเร็วในการ reloader เอาเพิ่มในนี้ดีกว่านี้ reload speed 40% นะเพิ่มให้ปืนพก นอหล่อ แต่ทีนี้เราต้อง
I cracked the code on the door. Opening it now.
อ๋อมีการมาแคกด้วย
Careful.
แค
Will do.
กประตูก่อน เปิด
You can count on it.
โอเคเดี๋ยวจัดการให้ ไปตอนนี้เราต้องลงไปแลบข้างล่างฮะมันยังมีล่างกว่านี้อีกเหรอเนี่ยเรือแม่งโคตรใหญ่เลย แม่อุ๊ย เช็คก่อนโอ้โหแม่ง ว้าแล้วไป handgun ammo เต็มกระสุนลูกซองนี่เพียบเลยเอาลูกซองมาใช้ก่อนดีกว่าไหม เอาลูกซองมาใช้ก่อนเดี๋ยวขอเช็คก่อน แม่งเยอะชิบหายเลย ต้องเดินระวังนะเนี่ยเดินไม่ระวังนี่โดนโอ้โหช็อต เขาบอก อะไรเนี่ย Green Herb เต็ม เอ๊ะ เดี๋ยว ตรงนี้อ๋อนี่มีแผงควบคุมอยู่ตรงนี้ อะไรวะ press the button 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 นะอ่านให้ถูกหน่อย ไปตรงนี้เปิดตรงนั้นปิด นะตรงนี้มีอะไรเนี่ย แล้ว เลเซอร์แม่งปิดไม่ให้เราออกต้องเดินวนอีกรอบอ่ะ มึงมุดไปก็ได้ไม่ใช่เหรอเนี่ยฮะ ไปลงไปข้างล่างโอ้ยเหี้ย
I told you to be careful.
ฉันบอก แล้วให้ระวัง
Who knows what kind of BOWs we're up against.
มันอาจจะมี BOW ชนิดอื่น อยู่ภายในน้ำก็เป็นได้ นะริวสัมผัสได้ เหี้ยตกใจหมดเลยสัส เฮ้ยเดี๋ยว โอ้โหแม่งสแกนก่อน นั่นน่ะโอ้โหมีสองตัว สัตว์เอ้ยไม่ใช่นี่ตัวเดียวเดี๋ยวผมโอ้โหมีอีกตัว เยดโดอัศวิน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย หลบก่อนเดี๋ยวเราเมื่อกี้เมาส์เป็นไรไม่รู้ ขอ ซ่อมเมาส์ก่อน ไป เล็งได้ปกติไปบุกเลยกลัวอะไร นะเอาไปแดก น่านไงไอ้ไง เอาดิชาร์จ ไอ้คลิก เอาดิ น่าถึงกระสุด เฮ้ย น่าหลบได้โอ้โหแม่งกาก มาเอามา มา เข้ามา อันโอ้โหหลบไม่ทันเว้ย น่า น่า อันน่ะอันน่ะมึงแทงใครมึง เดี๋ยว reload แป๊บเฮ้ย โดนอีกดอก ไอ้ อันน่ะอันน่ะ บึ้มเลยไอ้ยังมีร่างสองยังมีร่างสองยังมีร่างสองเหรอมึงมีร่างสองเหรอ มีร่างสองเหรอ ร่างสองเหรอฮะอุ้ยเฮียอะไรวะโอ้โหมีตัวลอย มีลอยหลัง อันน่ะโอ้ยเฮีย reload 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 ก่อน reload กันมา ตายยังวะมียังไม่ตายไอตัวข้างหลังแม่งก็ยิงจังเลย น่ะ ตายยัง ตายแล้ว ไหนไหนไหนมึงยิงมึงยิงเหรอมึงยิงเหรอ มึงยิงเหรอ ยิงเหรอยิงเหรอยิงเหรอ ตายเรียบร้อย สแกนแป๊บ อันน่ะ 11% ข้างบนเราสแกนด้วย 18% อะไรวะได้แค่นี้เอง ไปเก็บแมกนัมไว้ก่อนแมกนัมนี่ มันกระสุนหายากใช้ลูกซองดีกว่าลูกซองนี่กระสุนแม่งโคตรเยอะอะเขาบอก อันน่ะมึงลงมามึงลงมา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  อะไรกันอะไรไร้สาระ น่ะลบ ลบฉันหลบไม่ทันเว้ย โอ้โหจะตายเลยทีเดียว อันน่ะเอาไม่โดนไม่โดนอันน่ะวิ่งวิ่งแม่งชนกู หลบไม่ทัน เอาโอ้บันไดบันไดบันไดขึ้นได้ขึ้นได้ อันน่ะมึงทำอะไรทำอะไร ทำอะไร ทำอะไรทำอะไร เดี๋ยวเดี๋ยวกระสุนปืนกลกระสุนปืนกล น่าเฮ้ย pulse grenade pulse grenade เอ้ย pulse grenade เดแล้วก็ illegal custom part แบบกูจะอ่านทำไมวะเนี่ย อันน่ะอันน่ะ ทำอะไร เฮ้ยลงลงลง โอ้โห ทำอะไรกูไม่ได้หรอก มาดิ มาดิ มาดิโอ้โหมาดิ มาดิน่ะล้ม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 ต้องซ้ำคนล้มต้องซ้ำเอาชิบหาย reload ก่อน reload ก่อน ไอตัวนี้อันตรายนะสายฟ้ามันโดนทีนี่โอ้โหถ้าโดนดอกเดียวนี่โดน combo มันอะเขาบอก น่าอันน่า ทำอะไรทำอะไร ทำอะไรทำอะไรตายยังตาย สแกนเรียบร้อย reload ไปสแกนลายนิ้วมือก่อน อันน่ะเรียบร้อยแล้วตอนนี้เราจะไปบางที่ที่ไหนสักที่นะ ไปตอนนี้ อะไรเนี่ย press the button อ๋อให้เรากลับไปเอา ของที่อยู่ในมือศพ กระสุนแมกนัม เต็ม เฮ้ยเต็ม เฮ้ยเต็มแล้วเหรอ10 นัดเอง เออเว้ย มันเต็มง่ายอย่างวะ อะไรวะเนี่ยมันต้องใช้ driver drive หรืออะไรวะ เดี๋ยวตรงนี้มีที่สแกน ไหนวะไหนวะ ไหนวะอ๋อนี่ไงโอ้โหมึงหลบซะมุมเลย อันน่ะ handgun ammo handgun ammo นี่ไม่ค่อยได้ใช้อ่ะใช้แต่ตัวเล็กๆไอตัวใหญ่ๆนี่ต้องใช้ปืนลูกซองอุ้ยเหี้ยโอ้โหสัตว์ตกใจหมด <laughs> ไอ้สัส โอ้โหเย็ดโด <laughs> โอ้ โคตรตกใจเลย มาไม่ให้ซุ้มไม่ให้เสียงไปทีนี้เราเอ้ยเดี๋ยวเรากลับไปเอากระสุน shotgun ก่อน เออนี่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  เก็บไป เดี๋ยวแล้วกูจะกลับไปยังไงอ่ะกูจะเอากระสุน shotgun อ่ะ ไม่ช่างมันเถอะเดี๋ยวค่อยมาเอา นี่ไงตรงนี้ไง ไปเก็บ อะไรวะเนี่ย ID 5033 503321 ID มันนะ503321อันนี้ก็อะไรไม่รู้ไม่อยากอ่านไปข้าม มาตอนนี้เราได้ prototype วัคซีนมาแล้ว
Chris, you're not going to believe what I just learned.
คริส
Morgan Lansdale of the FBC was behind the attacks on Terra Grigia.
นายอาจจะไม่เชื่อนะ มอร์ แกน อะไรวะ
So that's what Raymond was talking about.
ผู้บังคับบัญชาของ FBC เป็นเบื้องหลังทั้งหมด
Seems like it.
ดูเหมือนจะเป็นอย่างนั้น
All I have is circumstantial evidence.
ฉันมีหลัก ฐานแล้ว
Nothing to nail him for it yet.
แต่ตอนนี้เรายังมัดตัวมันไม่ได้ ก็น่าจะอย่างนั้นแหละ เพราะว่า อะไรวะ ก็ มาจะมาบอกกันเลยก็คือไอ้มอร์แกนอ่ะ มอร์แกน อะไรวะ ผู้คุมหน่วย FBC อ่ะ เป็นตัวการทั้งหมด ก็คือมันพยายามจะทำลายเรือนี้เพื่อกลบหลักฐานของแลบใต้เรือนี้ไง ใช่ไหมล่ะ มันทำเพื่ออะไรวะ มันจะทำอย่างเดียวกับที่มันทำในเมืองเทอร์กีเจีย ก็คือถล่มเรือลำนี้ทิ้ง กำจัดหลักฐาน กำจัดพวกเรา ใช่ไหม กำจัดผู้ที่สืบสวนทั้งหมด ไป เดี๋ยวค่อยอธิบายที่หลัง ตอนนี้เราต้องใส่ prototype วัคซีนเข้าไป แล้วสอดมือเข้าไป แล้วไงต่อ สักพักมือขาด <laughs> เฮ้ย ไม่ใช่ วัคซีน had been inject ตอนนี้วัคซีน ก็คือตอนนี้น้ำสะอาดแล้ว ใช่ไหมล่ะ เราเอาวัคซีนเข้าไปแล้ว หรือเปล่าวะ เอาน้ำมันยังสกปรกอยู่ เอ้ย นั่น โอ้ custom part น้ำมันยังเต็มไปด้วยเลือดอยู่ สงสัยยัง อ๋อ สงสัยคริสมันยังไม่ได้เปิดไง เดี๋ยวเราลองไปหาคริสก่อน แต่ แม่งตกใจหมด หาเอ้ย เดี๋ยว แล้วไงต่อวะ แล้วไงต่อวะ เฮ้ย เดี๋ยวลองกลับอีกทีดิ แม่งงงจริง part นี้ ไม่ได้เล่นนาน ลืม ไป ทีนี้เราก็ขึ้นไป เปิดประตูก่อน กลับมาอีกทีนึง แป๊บนะ รู้สึกเหมือนว่า เอ๊ะ เดี๋ยว อะไรเนี่ย ได้ map มา ลืมเก็บ map นี่กูมาเพื่อ map เหรอเนี่ย ไม่ ลองกลับไปอีกทีนึง เริ่มสับสนแล้วเว้ย เราใส่วัคซีนเข้าไปแล้ว แล้วทำไมเลเซอร์นี้ยังไม่ปิดวะ หรือมันคนละเรื่องกันเลยวะ งง เดี๋ยวของงแป๊บนึง เดี๋ยวขึ้นไปก่อน ลองขึ้นไปดูเผื่อว่ามันจะ เดี๋ยวแป๊บนึง สแกนตรงนี้มันไม่ใช่ ไม่ใช่ ตรงนี้ไม่ใช่ เอาแล้วกูไปทางไหนอะ นั่นเด เอาชิบหายแล้ว จะไปทางไหนวะ งงแดก แป๊บนึง ขอหาวิธีก่อน แป๊บนึง ขอคัดก่อนแป๊บ มาอีกที โอ้โห เพิ่งรู้มันอยู่ตรงนี้ เดี๋ยว ใส่ ID อ๋อกำลังดาวน์โหลดอะไร Data ใช่ไหมเฮ้ย what the freak เฮ้ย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  เฮ้ยเฮ้ยอะไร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 
Download complete.
Download complete ดาวน์โหลดสำเร็จแล้ว ว่าเราได้อะไรวะ โค้ดมาแล้ว ใช่ไหมล่ะ ตอนนี้เราต้องกลับไปหาคริสแม่งเอ้ยเอ้ยเจออะไร กูว่าแล้ว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแล้วมึงไม่กลายเป็นซอมบี้เหรออย่างเงี้ย อ๋อน้ำมันโดนวัคซีนแล้วเราก็ ชิว
Jill, come in. Do you read me?
ชิว ได้ยินใช่ไหม ตอบฉันสิ
This is an emergency. Get back here now.
ตอนนี้เหตุฉุกเฉินแล้วรีบกลับมาเร็ว กูรู้แล้วเดี๋ยวโอ้ย ไฟฟ้ามึงยังไม่ปิดอีกโอ้โหนนนนนนนชิบหายแล้วชิบหายอ้าวตาย อ่ะมาต่อกันเลย ว้าย ป่าตอนนี้น้ำ ทะลักเข้ามาแล้วทีนี้เราต้องว่ายหนีกลับไปหาคริสนะฮะ ไป จิว
Jill, come in. Do you read me?
ได้ยินฉันไหมตอบฉันสิ
This is an emergency.
คำเดิม
Get back here now.
ไปไอ้ตรงนี้ใช่ไหมที่ตายเนี่ยโอ้โห ไอ้จริงมันให้ปีนขึ้นไปข้างบนแม่กูลงไปข้างล่างบ้าแล้ว มันก็โดนไฟช็อตเดสัตว์ นะไปทีนี้เราก็ปีนขึ้นไป custom part ช่างแม่งเดี๋ยวค่อยมาเก็บที่หลัง
Jill, are you okay?
จิวโอเคไหม
Yeah,
ใช่
for now.
ไป
Jill.
จิวมึงจะเรียก อะไรกูนักหนาว
I got the passcode.
กูได้ passcode มาแล้ว
Good work. Now let's neutralize that virus.
ดีแล้ว ทีนี้เดี๋ยวจัดการเรื่องไวรัส แต่ก่อนอื่นขอจัดการเรื่อง custom part โอ้ damage 5ฮะ ขอบอกเลยว่างานนี้ศึกหนักศึกหนักจริง เพราะฉะนั้นเราจะเพิ่ม damage ให้กับนี่ปืน magnum เราก่อน ไปพอเพิ่ม damage ให้ปืน magnum เรียบร้อย ไปเก็บ green herb นะ เก็บของก่อนเก็บของงานนี้เราเจอศึกหนักแน่ handgun ammo เดี๋ยว น่ากระสุน magnum เดี๋ยวขอไปเปลี่ยนปืนก่อน เปลี่ยนปืนพก เปลี่ยนกับปืนพกก่อน เอาปืนอะไรดีเอาปืน sniper มาไว้ตรงแทนกับปืนพก อันน่า เดี๋ยว เฮ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ แต่งปืนก่อน อันนี้เอ้ยได้แต่ปืนพกเหรอ อันนี้เอาไปเพิ่มกับ sniper อ่ะเอาออก เอา fire rate ไปเพิ่มกับ sniper ไม่เพิ่ม fire rate 60% มาทีนี้เรามีแต่ของหนักๆแล้วป่ะ มาทีนี้เราก็ uses passcode นะกูจะอ่านทำไมเนี่ย
Authorization confirmed. Initiating virus neutralization program.
ก็รอการยืนยันก่อนนะ มาทีนี้เครื่องจักรก็จะทำงาน
Well done, BSAA.
เยี่ยมมาก BSAA
Your activities have been eye-opening.
แล้วก็
Morgan Lansdale.
จงตื่นซะ มอร์เกนอะไร วะเลสเดล
I knew O'Brien's dog Raymond were snooping around my business.
ฉันรู้จักโอไบ อัน หมารับใช้ของเขา
I didn't account for your involvement, however.
เลมอนมันดมกลิ่นได้ดีนี่ อะไรวะแต่ยังไงก็ตาม
That was my mistake.
So it was you.
แกพลาดแล้ว
You attacked Terragrigia.
แกใช่ไหมแกทำลายธุรกิจเจีย จิวระวังไอ้
Looks like my mistakes are about to be remedied.
เดี๋ยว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 สแกนก่อนสแกนก่อนมากันเยอะอย่างนี้สแกนก่อน
I hope you don't mind me watching.
อะไรครับอะไร ไอ้พวกนี้กระจอกอะเราใช้ของเบาๆไปก่อน ลูกซองลูกซอง มา ของเบาๆก่อน น่ะอันน่ะมึงขึ้นบันไดไม่ได้เดขึ้นบันไดไม่ได้เด เอาดิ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 เฮ้ย stun stun ชาร์จ ไม่เป็นไงโอ้โหจระเข้ฟาดหาง ตอนนี้เริ่มมีตัวหนักๆเข้ามาแล้วไม่เล็งอะไรเล็งอะไรฮะเล็งอะไร เฮ้ยเฮ้ยแม่งเล็งแม่งเล็ง ทำอะไรครับสแกนก่อนสแกนก่อนเอาสมุนไพร ทำอะไรครับทำอะไร ทำอะไรโอ้ยชิป ทำอะไรครับ โอเคเอาลูกซองยิงระยะไกลกูใช้อะไรคิดวะ ไม่ fire rate เพิ่ม fire rate เพิ่ม fire rate เอ้าชิบหายยิงไม่ เอายิงไม่โดนวะใกล้แค่นี้เองชาร์จชาร์จ ไปเออนั่นแหละ <laughs> reload มาเดี๋ยวมันจะเริ่มน่านไงเริ่มมีตัวหนักเข้ามาแล้ว ปีนปีนปีน reload pulse grenade บึ้มนั่นแหละชาร์จ ไปนั่นแหละ เอาไปแดกเอาไปแดกเฮ้ย ปีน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  ทำไรทำไร ไอ้นี่ก็ยิงจังเลยนี่ก็ยิงจังเลยฮะ ชาร์จอันน่ามึงทำอะไรทำอะไร เฮ้ยลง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  แน่ไม่ได้แดกกูหรอกไม่ได้แดกกูหรอก มามึงมามึงเข้ามา อุ้ยเชี่ยแม่งใครยิงกู อันน่า อันน่า อันน่าหัวแตก headshot ไหนไหนตัวไหนยิงกูตัวไหนยิงกูตัวนี้เหรออุ้ยเชี่ยแม่ง ไม่มันอึดจังวะฮะ อึดจังเหรอ น่ะ เอาอะไรอ่ะเอาอะไรเอาอะไรอ่ะตายอีเชี่ยแม่งสายฟ้าสายฟ้าหลบก่อนหลบก่อน หลบก่อน ไอ้ สายฟ้าสายฟ้า ฮะ ทำอะไรไอ้ตัวนี้อะไรเอาชิบหายยิงไม่โดนเอายิงไม่โดนเออน่ะโดนละนั่นแหละ เฮ้ย ลงลงลง เฮ้ย เฮ้ยลุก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 โอ้โหเกือบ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  เอาดิเอาดิตัวไหนตัวไหนตัวนี้เหรอตัวนี้เหรอ ตัวนี้เหรอฮะ ไปเยี่ยแม่งแดกเลือดเพื่อนไม่นี่นี่ไปกลัวแม็กนั่งยิงไอ้ตัวเล็ก เฮ้ย โอ้ตายหมดยังเอายังไม่หมดเลยนะเหลือมึงอ่ะเนี่ย เอาไอ้เหี้ยแม่งตบกะโหลกกูเฉยเลยไหนไหน เล่นทีเผลอใช่ไหมไอ้เหี้ยหลบหลบได้หลบได้ ไม่ อ๋อมีตัวข้างหลังอีก อันน่อไอ้เหี้ยแลกกัน อันน่า ตาย ทำอะไรครับ Headshot Critical ไปหมดแล้ว
Virus neutralization complete.
การล้างไวรัส complete
Should have expected as much from the duo who brought down Umbrella.
อะไรวะ
Your days of playing cops and robbers are over.
ยังไงก็ตาม อะไรวะการเล่นตำรวจจับผู้ร้ายมันจบแล้ว
I do hope you understand the gravity
ฉันหวังว่านายจะเข้าใจ
of my making a personal appearance. I have a great weakness.
อะไรวะ
I am fearful of things. Even little things, and must clean up every last imperfection.
มีบาง อย่าง
The BSAA,
อะไรของมันวะ BSAA
my dear Director O'Brien, your whole organization, you cause nothing but trouble.
ถึงท่าน โอไบอัน
Surely you didn't expect me to just let you snoop around unbridled.
อะไรวะเหตุผล มันไม่ใช่ปัญหา คืออะไรของมันวะ
Don't kid yourselves. Have a look.
มึงอย่าล้อเล่นตัวเองเลยมึงลองดู
Your destiny is in my hands.
อะไรวะโชคชะตาของมึงอยู่ในมือกูแล้ว
The Queen Zenobia.
ควีนซิโนเบีย หมายความว่าอะไรหมายความว่าไอ้มอร์แกนนี่จะทำลายเรือนี่ฮะ เพราะว่ามันมีขีปนาวุธอีกดอกหนึ่ง แน่นอน จบ episode ที่ 9 มาเดี๋ยวผมจะเล่าเรื่องคร่าวๆเลย คือไอ้มอร์แกน มันเป็นคนอะไรวะ มันเป็นคนสั่งให้ ยังไงอะพวก BOW บุกทำลายเทอร์กีเจีย แล้วมันก็ทำเป็นหลอกว่านโยบายของมันอะอะไรวะจะทำลายเมืองเทอร์กีเจียทิ้งไง มันก็เลยปล่อย BOW ปล่อยพวก hunter ลงไปใช่ไหมล่ะ เพื่อที่จะทำลายเมืองทำลายเพราะอะไรอันนี้ไม่รู้เดี๋ยวรอดูตอนหน้า นะ ส่วน ไอ้เรื่องเรือเนี่ย มันจะกดทำลายแล้วอันนี้ไม่รู้เหมือนกันว่าตอนหน้าจะเป็นไงสำหรับตอนนี้ก็พอแค่นี้ก่อนครับสวัสดีครับผมบาย